กัน
แต่เงินที่แม่ให้ให้เงินที่แม่ให้แล้วก็เงินว่าเวียงมอบให้มันนั่นก็พอดีเมิดบ่ได้ใช้บ่ได้จ่ายก็ชื่อน้ำมันไปจ้างก็ก็ชื่อในอยู่ในกินไปส่ง
อืม เอ่อ
คันว่าสิป้าก็สิได้เนาะลูกเพราะว่า
แม่นแม่นแม่น
บ่ฮู้คำผิดนะนะคันว่าพ่อแม่ว่ามอบอะมาเอาแล้วลูกคนนี้หั่นหลายเทื่อหลายทีก็สิแนวนึงเนาะ
โดย อืม แม่น
อันนี้ผัด บ่ทันได้มีพ่อจักเทื่อหั่นนะ
อ๋
แล้วก็
เออแล่นไป
อ
แล้วก็เลย
บ่ฮู้
โดยโดยโดย
บ่ฮู้สาเหตุแล้วก็แม่กับพ่อนี่ก็
แล่น
ไปเต้นแลนหั่นนะถามว่า
อืม
จังจังได้ฮู้
แบบใดแบบใดหั่นนะ
โดยโดย
ก็ก็เลยบ่ได้มาหั่นนะ
อืม
บ่ได้ว่า
ชื่อยุกชื่อยาให้บักน้อยๆอีกว้ายมีแต่ความทุกข์เนาะว่ะ
อ๋อผู้น้อยเห็นบ่
เออก็นั่นแหละยังว่าผู้น้อยแล้วก็ซื้อยากินบัดผู้อ้ายบัดทึกแบบนี้
ผู้น้อยก็ชื่อกินยากินหยังไปล่ะ อ่า
อ๋ อ
ช่างก็พอสิได้พอได้เฮ็ดซื่อ
เพิ่นไปใช้ กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนบัดสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึงมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อยพี่น้องเอ้ย อ่าอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะเพิ่มเติมก็ยังอยู่ทางเรือนของน้องดาวแล้วก็ มาถามทางผู้เพิ่นเฮาเพิ่นมาเฮ็ดเวียกแบบ มือเครื่องมือแบบนี้นะพี่น้องเฮาก็เลยอยากอ่ามาแจ้งเหตุผลให้ เอฟ ซี ฮู้นำกันว่าเป็นหยังเนาะเพิ่นจังเฮ็ดเวียกเครื่องมือ อ่าแล้วเพิ่นก็ไปทางอื่นแบบนี้นะพี่น้องพอ เอฟ ซี หลายคนเพิ่นยังบ่ฮู้เด้พี่น้องจังไดก็ มาเบิ่งมาชมและมาให้กำลังใจกันแล้วก็คอยกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเช่นเก่าเช่นเคยว่าจะเป็นทางช่องอ่า วี สองเนาะพี่น้องเนาะที่ว่า เอฟ ซี ฮู้จักกันดีเนาะพี่น้องเนาะแต่ถึงว่าจะเป็นช่องนี้ก็อย่าเนาะพี่น้องเนาะว่าบาง เอฟ ซี เพิ่นยังบ่ฮู้จักอ่าบ่เวียงในช่องนี้เนาะพี่น้องเนาะถึงสิผู้ติดตามหลายแต่ก็ว่าอ่าเพิ่นบ่ฮู้นะพี่น้องเนาะโอเคเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาเข้าไปเบิ่งทางเพิ่นเฮ็ดเวียกกันเลยพี่น้อง อ่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยู่ทางช่างอ่าเพิ่นเฮ็ดทางเรือนน้องดาวพี่น้องเอ้ย อ่าสบายดีเด้อช่างเด้อ อ่ะ
โอ้ยสบายดี
เนาะ โดยอ่าเนาะพี่น้อง มาฉาบมื้อนี้เนาะ
มาเบา
โอ้
เมื่อวานนี่ก็คือว่ามาละ
เฮ็ดเวียกเนาะ
ไป ไปมาว่าคิดว่ามันสิแล้วแล้วก็ลงมาบ้านเนี่ย
อ๋อ
เมื่อเทือนเมื่อยังก็ลานได้ถึงรถเขาเกาะ
โอ้รถใหญ่บ่
รถจักร
รถจักรต่อรถจักรบ่
รถจักรก็รถจักรเกาะ
อ๋อบ่ได้เป็นหยังแฮงบ่
ก็ ก็บ่แห้ง เลยได้ย่างเพิ่นลานได้ย่าน
อ๋อ
ลูกหลานนั่นแล้ว
ฮะ แค่นี้ได้แล้วว่าเดี๋ยวนี้นะ
เออใครแน่แล้ว
การดีขึ้นนะบ่
อาการก็ดีขึ้นแน่
โดย อืม
ยันว่าว้าวทำโมคือว่าแล้วว่าพวกคนน่ะนะ
<laughs> อ่า
เนาะบ่เข้าใจ
บ่ก็เข้าใจอยู่เพราะว่าทำเฮาบ่ติดเวียกติดงานก็มาเฮ็ดอยู่แล้วเนาะเพราะว่า
ว่า เออเฉพาะช่างนี่ก็คันบ่ขาเวียกขากลางก็
นะ
อยากสู้ให้มันแล้วหั่นแหละ
โดย
ถ้าสร้างก็มีเวียกเนาะ
แม่นแม่น
อยากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่แล้ว
โดย แฮงข้าวแฮงข้าวอยากเฮ็ดแฮงอยากให้แล้วแหละเนาะ
ได้ อยากข้าวเฮ็ดข้าวเรื่อยนี่แหละข้าช่างกับบุมีเนาะ
โดย
ได้เงินจะได้คำก็เมื่อแล้วชุบปีแล้ว
โดย
ดาว ไปยัง ไปทางไหน ทุกอย่าง
สบายสบายดีเด้อน้องดาวเด้อ
ยังเบิ่งบ่
โดย
มันเอ็ดนี่แหละ มันอยากผิดอยากพลาดนี่แหละคำบอกคำจากันเนาะคนเมื่อยเฮ็ดเวียก อภัยน้ำละลาย
<laughs> เฮ็ดด้วยนะเฮ็ดด้วยนะเฮ็ดด้วย
ถ้าไปเรียกก่อนนะเดี๋ยว
เฮ็ดด้วย อ่ะ
เรียกผู้ช่วยมันเก็บขี้ปูน
บ่
กับตักปูนให้เพิ่น
อ๋อ โดยโดย
นะ
ก็ดีแล้วมีผู้เก็บขี้ปูน
ช่วยเรียกเลย
มันตกตกลงมากะ
ตกลงมาแล้วก็เก็บให้เพิ่น
มันกะเฮากะ ได้ใช้ต่ออีกมัน
แม่นละ
บ่แห้งบ่ยัง
ถ้าป้าไว้โดนมันก็จะแห้งใช้บ่ได้เนาะ
โอ้ย โดย
ผู้ช่วยเพิ่นนั้น
นี่แหละ
แต่เข้าใจยอกเพิ่น
อืม
ความหมายของปูนนะนะ
<laughs>
ไปฮู้อยู่
อ่ะเนาะ
อืม
อืมคักคักคัก
เข้าใจอยู่เนาะว่าเวียงคำแนวมันป้าโดนก็จะแห้งเนาะ
โดย
ก็ให้มันก็ใช้ต่อบ่ได้แล้วก็ต้องได้เก็บนะ
และ จะพลาดไปที่ก่อน อันไปไปมาๆนี่เป็นอะไรจังว่าบ่ได้เข้ามาเฮ็ดงานเฮ็ดหยัง เรียกนะอยู่ข้างข้างชายนางว่
<laughs>
โอ
า
้
กาที่บางเทื่อ
อ่ามาเครื่องมือมันแบบนี้ให้บ่
สบายกันเลยเออความ
เอ
อืม
หมายของมันกันนะ
อ อ้าวก็ เอฟ ซี ทั้งหลายให้ฮู้นำ
แม่
มันอยากเดือมเนาะทางนี้
เพราะว่า
<laughs> เออมันมันย้อนกับหน้าต่าง
อืม อันนี้ก็อยาก
อ่ะ
อันกับบ่แม่นว่าเวียก หลายดอกกับว่าบ่หลายก็หลายเนาะว่าคือว่าลูก
โดย
อันผู้ช่วยนี่ฮะถือเพิ่นกักขัง
อ๋อ
อยู่ห้องการ ไม่ใช่ก็ห้องการเมืองอยู่ ความสงบป้องกันความสงบหั้นนะ
อ๋อ โดยโดย
แล้วก็เลยเล่นเพราะว่าแม่พ่อแม่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปเฮ็ดหยังผิดหั้นนะเพิ่นจึงเอาเอาไปโลดเพิ่นบ่ได้ถามไผเลยหั้นนะแบบว่า
อืม โดย อืม
พ่อแม่ก็บ่ฮู้เหตุการณ์ของว่าข้อหาหยังหั้นนะก็เลยแม่กับพ่อนี่ก็
อ๋อ
ไปถามไปทำมาไป
ไปชงข้าวชงน้ำเพิ่น
ชงข้าวชงน้ำอยากฮู้
แต่ว่ายังบ่ได้ถามลูกบ่
ยังบ่ทันได้ฮู้หยังเลย
ยัง ยังบ่ทันได้ถามลูกว่าความจริงบ่หั้นนะ
อ๋อ
เลยไป
โดยโดยโดย
ก็เลยไปแบบนี้แหละเพื่อที่มาแต่ ชิโน่กับมันไกลเนาะกับได้ตอนแรงไปเลยล่ะ
โดย อืม
มันเป็นอันนี้เรื่องของเรื่องของมันบ่แม่นดอกว่าเป็นหยังคือว่าตอนแรง เหตุงานคาบหนึ่งงานกับมันเป็นแบบนี้เรื่องของเรื่องหั้นนะ
โดยโดย
ลูกผู้เดียวนี่คือกักขัง
อ๋อ อ
โอ้ย
อยู่เซโน
ืม
เนาะ
อยู่คุมขังเซโน
สงสารเด้เนาะ
อ๋อ
เออแบบนี้แล้วเฮ็ดอะไรเนาะ
บ่แล้ว ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน
เออ แต่เงินที่แม่ให้ให้เงินที่แม่ให้แล้วก็เงินว่าเวียงมอมให้มันนั่นก็พอดีเมิด
<laughs>
บ่ได้ใช้บ่ได้จ่ายชื่อน้ำมันไปจังกะก็ชื่อในอยู่ในกินไปชง
เออ
กันว่าสิป้าก็สิได้เนาะลูกเพราะว่า
แม่นแม่นแม่น
บ่ฮู้คำผิดนะนะคันว่าพ่อแม่ว่ามอบอะมาเอาแล้วลูกคนนี้หั่นหลายเทื่อหลายทีก็สิแนวนึงเนาะ
โดย อืม แม่น
อันนี้ผัด บ่ทันได้มีพ่อจักเทื่อหั่นนะ
อ๋
แล้วก็
เลยแล่นไป
อ
แล้วก็เลย
บ่ฮู้
โดยโดยโดย
บ่ฮู้สาเหตุแล้วก็แม่กับพ่อนี่ก็
แล่น
ไปเต้นแลนหั่นนะถามว่า
อืม
จังจังได้ฮู้
แบบใดแบบใดหั่นนะ
โดยโดย
ก็ก็เลยบ่ได้มาหั่นนะ
อืม
บ่ได้ว่า
ชื่อยุกชื่อยาให้บักน้อยๆอีกว้ายมีแต่ความทุกข์เนาะว่ะ
อ๋อผู้น้อยเห็นบ่
เออก็นั่นแหละว่าผู้น้อยแล้วก็ซื้อยากินบัดผู้อ้ายบัดทึกแบบนี้
ผู้น้อยก็ชื่อกินยากินหยังไปน่ะ อ่า
อ๋ อ
ช่างก็พอสิได้พอได้เฮ็ดซื่อๆบ่ได้ใช้
เพิ่นไปไสผู้นี่คือบ่เห็นเพิ่น
ไปโรงเรียนมันนี่ก็
เอาเพิ่นบ่ได้หยุดบ่ทางนี้
อ๋อ
หยุดได้เนาะหักมาแต่ชิโนแล้วบ่เห็นยันอยู่เฮือน
ฮะ
อ๋อ
ยาบ่ชานี่ละลง
หยุดบ่
เพราะว่า
เบิ่ง
บุญชงเฮือเขาหยุดกันทั่วเบิดเด้อยู่แถวบ้านเพิ่นเขาหยุด
เออยันหยุดคือกันยันไปเฮือนยาก็บ่ได้ไปหาน้ำเลยนะผู้น้อยแล้วก็ได้
อ๋อ
บ่ได้น้ำเลยมาไปที่โน่นก็มาแวะเข้ามาเลย
มาแต่ชิโน มาแต่ชิโนกันมาพี่เลยยัน
อ๋อ
อย่าอย่าเฮ็ดอย่างนี้นะ
อันพี่น้อง เอฟ ซี ว่าเป็นหยังคือบ่เห็นมาเฮ็ดหั่นนะคือตอนแรกว่านี่ก็ว่าสิมาเฮ็ดให้แล้ว
โดยโดย อืม
ปลานบันทึกรถก็ให้แล้วคือเขาคือเว้าให้แล้วรถจักรก็กันให้แล้วแล้วก็พ่อแม่ก็อยู่ให้อยู่นะแล้วก็ยังแต่
อ๋อ โดยโดย อืม
ผู้ใหญ่กับคือช่างเพิ่นให้แล้วหลาน แล้วก็เลยเอาหลานเมื่อย่างเมื่อยังแล้วก็ถ้าพ่อแม่ผู้อันเฮ็ดนั่นผู้เกาะหันมาเบิ่งน้ำ
โดย
มันมันปีมันลุกนะ มันลุก
เป็นในนั้นดอกเรื่องลายของลาวหั่นน่ะ
ฮะ มันลุก มันลุกเออได้ว่ายังมันลุก
มันลุกใช้ปูนให้โน่นบ่ยาก
มันลุกกันมันโน่นได้อยู่
คันมันมันโน่นนี่เนาะมันยังยากไหม
มันลุกก็มันปัญญาคือกันแล้วพูนกับคนลงมาเจือน
บ่
เดี๋ยวเขาจะออกไปทางนอกมันย้อนแสงพอทาง
เจือนเพชรแล้วเนาะ บุกเพชรบุกอย่างแล้วมันโน่นแล้วเนาะมันย่อชื่อได้
<coughs> เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ปกติว่าเวียงสิบ่ได้ค่อยถ่ายแล้วตัวนั้นยังอัปคลิปอยู่พี่น้อง อ๋อ
มาจะใช้อีก
แล้วว่า
มันโดดลง เออมันหยุดแล้ว
น้ำแข็งแล้ว
เก่งกว่านี้มันบ่ได้ใจเฮาได้ปูนเนาะเพื่อ
ประมาณ
อืม
มันสิติดเพื่อหยังโอ้ยอันนี้ บ่ได้ง่ายเพื่อมันเกิด
นั่นละโว้ยช่างเอ้ยได้แต่เฮ็ดเนาะว่าบ่ได้ใช้เลยมีแต่ชื่อกับชื่อไปนี่แหละคำว่าชงผัดคือสิทากินน่ะนะ
อืม อืม โดยโดย แม่นแม่น
บัดพ่อแม่กับบันบ่ฮู้ว่าใช้เฮ็ดหยังน่ะนะ
เว้าพื้นตั้งแต่เพิ่นเอาไปนี่ยังบ่ได้เว้ากับลูกซ้ำ
ยัง
ยัง
ยังบ่ทันได้เว้า
อืม
ยังครบ
ข้อพบเพิ่นก็ว่าบ่ยังบ่ทันได้แล้ว
ครบ เพิ่นหากาไปนี้
อ๋อ
อืมเพิ่นหาก็ไปประมาณ
ประมาณ เนาะบ่สี่ห้ามื้อเนาะ
แม่น
อืม เนาะพ่อแม่
บ่แม่นได้เฮ้ย
ฮะ
หลายอาทิตย์มื้อนี้แล้วได้เพราะว่า
พูดบ่
เพราะว่าพ่อแม่ก็บ่ฮู้มื้อเพิ่นเอาไปทำบิดบ่
บ่ฮู้แล้วก็เหตุการณ์นะถ้าได้ไปสืบอยู่เมืองว่าเกิดเหตุแต่มื้อวันที่สี่
แหม่
จนวันที่สิบเพิ่นจึงมาเอา
อืม โอ
นั่นน่ะนะแล้วบ่ได้หัน
้
คันว่าลูกค่อยผิดเนาะตามกรณีเตบ่เฮาก็บ่ได้แม่นว่าผู้ผู้ผู้ฉลาดดอกเป็นเจ้าเป็นนายดอกแต่เคยก็เห็นอยู่ในบ้านในว่าคันแบบนี้สิกะ
โดย
พ่อแม่ทองกรรมทองพายฮู้กันเนาะอันนี้ เพิ่นบ่ได้บอกเลยว่าเป็นลูกเจ้าเฮ็ดหยังผิดเฮ็ดหยังผิดก็บ่ได้เว้า
อ๋อ โดย
และ ไปถามเพิ่นก็ว่าเออบ่ได้บอกอะไรเพิ่นว่าหั่น อืม
อืม
เพิ่นว่านั่น
ลูกเพิ่นเฮาก็ผิดนั่นแหละไปแจ้งไปก็แม่ของเพิ่นอยู่
อืมก็เออก็ผิดแต่ว่าอยากฮู้เหตุผลน่ะนะเนาะ
อยากอยากฮู้ซื่อดอก
โดยโดย
ว่าเฮ็ดหยังแน่ผิดหยัง
โดย
กับผู้ปกครองก็มีเนาะ
แม่นแม่น
บ้านเมืองเฮาก็มีคือมีแพ้แม่นบ่บ่เวียงมีใจก็มีเนาะ
โดย โดย
มีพ่อบ้านมีพี่จัง ทำห้องคันว่าผู้เกี่ยวนี่เฮ็ดผิดแล้วก็
อืม
บ่ทำตามหน้าที่ก็มอบลูกให้เพิ่นก็ ดำเนินคดีก็ยังไคเนี่ย
หรือว่าเพิ่นหรือว่าผู้ผู้ช่างจะมาคิดว่าเฮาบ่มีแหละ
อันนี้ล่ะ ยานแม่นยานคิดว่าโอ๊ยข้าบ่มีหยังพ่อแม่ก็มีแต่ว่าให้ดำเนินคดีบ่หรือว่าอะไรก็บ่ได้ฮู้ยังบ่ทันได้
นั่นบ่
โดย
สรุปมานะเพราะว่ามื้อนี้ก็พ่อบ้านเพิ่นลงไปนำเพิ่นก็ถามว่าเพิ่นก็บอก
อืม อ๋อพ่อบ้านก็ไปนำอยู่บ่ไปเยี่ยม
ไปมื้อนี้หั่นเพิ่นก็บอกว่า
อ๋อ
เออคันว่าในผิดก็ผิดกันพ่อแม่ก็ยอมผิดอยู่บ่แม่นว่าสิ
เออแม่นแล้ว
บ่ผิดดอก
โดยโดย
เนาะ
เฮาก็เนาะ
โดย
จับคอใบเคนมันก็หุบผิดอยู่แล้วหมู่บ่มักเนาะ
อืม โดย
ก็
ผู้ชายผู้บ่าวเนาะ
ก็บอก เออตามที่ผู้ชายผู้บ่าวก็เว้ากันอยู่บ้านอยู่เมืองลูกเว้าเท่าใดเท่าใดก็ให้พ่อแม่รับรู้
อืม
หรือว่าเฮาบ่มีแล้วเพิ่นไปแบบนั้นบ่
ก็ยานว่าอยู่
อืม
อืมเดี๋ยวคันว่าสิเอานั่นเอาเรื่องเอาหยังบัดพ่อแม่บ่มีเนาะ
อืม
โดย
คือเห็นนี่แหละ
เสียค่าหยังเสียหยังให้เพิ่นเนาะ
อืมคือตาเห็นนี่แหละเนี่ย
อ๋อ
อืมมันบ่มีเห็นไหม
อืม
แล้วก็พ่อแม่ก็ว่าบ่มีก็สิบ่บ่รับผิดชอบลูกบอกก็บ่แม่น
บ่แม่นเฮาก็
เนาะ
ก็สิรับอยู่
ฮู้
พอไหวพอหยังก็สิเว้านำเพิ่นพอน้อยบ่หลายก็เนาะ
อืม โดย
นี่ค่ะเพิ่นบ่ให้เว้าหยังเลยเพิ่นบ่ได้ให้บ่เฮาบ่ให้ฮู้เลยนะ
ผู้จับจับผู้จับเนาะผู้ช่างจับเนาะ
อืมเพิ่นจับจับอย่างเดียว
เจ้าหน้าที่เพิ่นแหละบ่ว่าเพิ่นแหละ
แล้วเจ้าหน้าที่เพิ่นก็โหหน้าที่
หน้าที่เพิ่น
อืม
เพิ่นเนาะมีคนแจ้งเพิ่นก็ต้องไปเอาแม่นบ่
อืมหน้าที่เพิ่น
โดย
แต่บ่ที่ทำนี่นะแต่
แนวนั้น บ่ได้ตีเพิ่นได้บัดนี้
อืม
แต่มองใจอันผู้ช่างนี่แหละพ่อแม่มีก็คือบ่เว้าบ่ว่าแน่หั่นนะ
โดยโดย
บ่เล่นหาแน่เนาะ
บ่แลนหาแน่ลูกเจ้าเฮ็ดนั่นนี่ได้บ่คอยบ่ดีใจนะฮันนี่เนาะคันว่าเสียหายก็ให้ว่าเสียหายอันนี้ค่ะบ่ได้เว้าหยังเลยนะบ่ฮู้จักว่าผิดหรือแม่นว่ะ
อืม อืม
คำว่าบ่รู้จักเลยนะ
แล้วก็เลยไปไปนี่แหละไปแต่ละมื้อ
มานี่แหละลงไปพุ่นน่ะเพิ่นอ่าเรียกร้องอยู่บ่เงินคำในนั้นนะนี่บัดจุมเจ้าไปหาทางเจ้าหน้าที่ไป
ก็ว่าเรียกร้องก็บ่ได้เรียกร้องจักบ่ได้ได้เพิ่นว่าให้มาเว้ากับ ผู้เสียหายเพิ่นว่าหันนะเว้า
อ๋อให้มาเว้ากับผู้เกี่ยว
เว้ากับผู้เกี่ยวว่าค่ะเว้ากันแล้วก็คือว่าทางคุณหันบ่ได้ยากเพิ่นว่านะ
ทางเพิ่นเองน่ะ
เพิ่นเองหันนะ
อืม
ทางเจ้าหน้าที่หันนะ
เว้าง่ายๆว่ามีคนนั้น แบบว่าคำข่อยบ่มาอนุญาตนี่บ่ให้เอาออกผู้นี่เนาะ
แม่น ได้ให้พระเจ้าเมื่อล้มกันเมื่อคุยกันเบิ้งว่ามันคลองชั้นนี้ก็
อื ม
คือชีแลอยู่บ้านพระเจ้าเพิ่นเว้าหั่นนะ
โดยโดยโดย
คิดไปคิดมากับแม่นของเพิ่นอยู่
แล้วก็ ก็คิด
อ่า
เนาะ
ไปขึ้นมาก็แม่ความเพิ่นก็บ่ติอันนี้หั่น
โดย อืม
ก็เห็นเห็นดีน้ำอยู่คันลูกเฮ็ดผิดก็คือผิดนะบ่ได้บอกว่า
โดยโดยโดย
นี่มัน
คำผิด
บ่เข้าข้าง
เราแล้ว
ก็ว่าไป
ลูกเฮานะว่าอะไรก็ได้ว่าเข้าข้างตัวตัวเองนะ
แม่นแม่น คำว่าผิดก็เอาไปว่าตามผิดแต่ว่าเฮาอยาก
คือว่าคิด
แม่นอยากอยากฮู้แม่นอยากฮู้คือ
ฮู้ว่ากกปลายสาเหตุเนาะ
อันนั้นนะสาเหตุที่เป็นมาเป็นอะไรนะ
โดย โดยโดยโดย
มันจะพูดไปนั่นดอกก็สิพ่อ
ก็เลยก็
อ่า
กับแม่ก็บ่ได้มาเฮ็ดงานก็เที่ยวไปหาเพิ่นน่ะแล้วแล้วอยากพบยังยังเพิ่นก็ว่ายังพบบ่ได้เอ้ยเอ้ยเพิ่นเว้าหั่น
โดยโดย อืม อืม โดย
แม่เอ้ยเพิ่นว่านะกันหลาย
นั่นแหละเนาะ
อืม
คนเฮาก็คอยกับแบบไปหันเพิ่นว่านะหันพอมันหันไปนะหันหั่นนะ
อืม
ก็ไปเรื่อยๆ สามสี่มื้อแล้วนะแล่นนี่นะ
โดยโดย
ก็เลยบ่กล้า ลมน้ำเนาะ
แม่น
อืม
ที่เว้าน้ำคลิปน้ำยางบัดเว้าแล้ว
โดย
คือว่าเนาะประกาศความความบ่ดีของตัวเองให้พังแล้วบัดนี้หั่นคันปิดไปก็มันก็บ่ดีเนาะ
กันยังบ่ละเอียด
โดย
พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิว่าเป็นหยังช่างคือว่าเฮ็ด
บัดที่ว่าเฮาอู้งานอู้หยังอีก
แม่นเออคือว่า
ก็เลยลงอีกเนาะ
โดย
เฮ็ดแบบนี้ทหารว่างบหมดบัดนี้งบมาให้แล้วคือบ่มาเฮ็ดตาม
อ๋อ
ปกติก็บ่แม่นว่าบ่อยากเฮ็ด
โดยโดย โดย
อันช่างก็ได้
โดย
มันก็เกิดแบบนี้
โดย
แล้วก็ ขอโทษนะ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ ใจบุญทุกบ่อน
อืม
อืมให้
บางอย่าง
เออเพิ่นเข้าใจอยู่ดอกเข้าใจอยู่ดอก
เข้าใจ อืมเข้าใจ
อ่าเฮา
เดี๋ยวว่าให้เบิ่ง
แบบว่า
อันนั้นก็
ช่างบ่แม่นเนาะ
ช่างกับผู้ช่วยเบิ่งก็ได้
<laughs> เออ
โอ
โดยโดย้
ในนั้นนะ
เข้าใจอยู่ดอก
แม่นเราจะให้พี่น้องฮู้จักหมดฮู้จักเว้าให้พังโลดความจริงคือความจริงนะ
โดย โดย
บ่อำบ่ตัว กับมันเกิดแบบนี้ก็เว้าให้พังโลดอันนี้ค่ะ
นอนแล้วเนาะ
โดยโดย
ความจริงเพิ่นว่าคือจริงบ่ได้เพิ่นว่านะโบราณเพิ่นว่า
โอ้ยเนาะ โดย โดย
อันนี้ก็ความจริงก็คือความจริงโลดบ่เว้าหยังหลายมีแต่เว้าให้พังแบบนี้แล้วก็ มาก็แบบนี้แหละตื่นเช้ามาบัดเล่นไปชงเขา
โดย ตื่นมาทุกมื้อนี่บ่ง่ายๆว่าต้องได้ไปส่งข่าวลูกก่อน
แม่น
ต้องได้ไปส่งข่าว
อ่ะ
ไป
ก่อน
โดย
ส่งข้าวก็ถ้าว่าเพิ่นเคลียร์ไปจ้างแรกก็ไปส่งก็สิไว้แน่เนาะอันนี้แบบแบบเพิ่นบ่เอิ้นไปมาหันมานี่เด้อเจ้าต้องแล่นไปหันไปนี้
อ๋อ อ๋อ ต้องไปถามบ่นั่นบ่นี้ก่อนสิเข้าไปฮอดอีก
แม่นแล้วก็ หากับเพื่อที่
แต่ว่าแต่เข้าไปนี่ก็จักลูกอ่าบ่เพิ่นส่งเข้าก็จักสิ อันนั้นหรือบ่เนาะ
แม่นก็
ที่นำลูกเลยว่ะ
<laughs>
โง่
ก็
โอ้
ไปให้พ่อ
คือแม่บ่ได้ดอกเนาะที่บ่
คนเฮาก็ อืม
ที่
โง่
แม่
ฮอดลูกเนาะ
แม่นแล้วที่นอนลูก
โดย พลาดกันได้ได้คนเฮา
แม่น
ว่านะ
ไปก็เพื่อที่ฮู้แต่ละมือเนาะว่า
โดย
โอ้
ทำได้ประชาคนบ่ฮู้เนาะจักสิเข้าห้องใดว่าแต่เข้าคู่ห้องเพิ่นทำมันห้อง
โดย บ่อันเพราะทางในบ้านทางนี้เพิ่นหาก็ไปนำมื้อนี้บ่
แม่นเพิ่นหาก็ไปนำมื้อนี้เพราะว่า
อ๋อ บ่แต่ว่ามื้อเพิ่นจับไปทำบิดกับทางหน้าบ้านเพิ่นฮู้อยู่บ่
ในในบ้านกะในบ้านเอ้ยน้องนี่แล้วบ่แม่นว่า
เพิ่นก็ว่าบ่ฮู้ในบ้านก็ในบ้านนายน้องดอก
อ๋อ
น้องบ่แม่นว่าหาเพิ่น
อันบ่แม่นว่าอัน
อืม
เพราะว่า
เอ้ยน้องไอ้น้องนี่แล้ว
ในบ้านก็เป็นนายน้อง
อ๋อ
ผู้นี้แหละแม่นแม่น
เอ้ยน้องเดียวกับจุมเจ้า โดย
แล้วพาเพิ่นลงไป
อืม
นะเพราะว่า
รู้จักเนาะ
โดยโดย
ในบ้านในบ้านมันไม่ซ้ำไปมาเนาะบ้านใดกะ
โดย
แล้วไม่ได้หาผู้ห้องเนี่ยเราเป็นพี่น้องกันอันนี้
อ๋อ
แล้วก็เลยพาเพิ่นลงไป
โดยโดย
ถามเบิ่งว่าเป็นอะไรในไรหั่นแหละ
เนาะ
พ่อกับแม่ไปสี่ห้ามือบ่จักทิศนะ
รู้จักแล้วเนาะผมรู้จักเนาะ
จักไฟเป็นแบบใดจักผู้ใดเป็นอะไรไม่ได้
ผมรู้จัก
คนบ่ฮู้เนาะ
ว่าง่ายๆว่าคำคนบ่ดึงบ่หยังน่ะเพิ่นฮ้อนบ่อยากชนว่าง่ายๆซะ
จังว่านั่นแหละเนาะผมรู้
แม่น ก็คือว่า
เพราะว่าเฮา
จักแล้ว
แหละ
ก็เคยเข้าไปอยู่อั่น
ผมก็บ่
หาห้องกอกห้องการ เรื่องนี่นี่แต่เฮาบ่
แม่นมาที่ น้อยพูดลูก
หนึ่งคำสิเว้าหลายบ่ย้านผิดเพิ่นบัดนี้
ย่านพิษเพิ่น
แม่นคำแม่บ่เฮาบ่ฮู้เนาะไม่ได้ญาติ
<laughs> มีแต่ย้านไหน
มีแต่ในย่าน
กับญาติแหล้วจ้ะ
เข้าหาเจ้าหานายนี่
แม่นเฮาก็
มีแต่ในย่านหมดแล้ว
คนบ่ฮู้เนาะ
เลย เลย
ประชาชนธรรมดาสั่งก็ทำนี่หากินวันๆไปแบบนี้ทุกข์ยากเนาะ
แม่นอยู่เข้าใจอยู่ เลยโอ้ยเนาะแสดงว่า
เงินที่เจ้าให้น่ะบ่ได้ซื้อจะกีบช่างเลย
ได้ ฮะ ได้เงินมามื้อนั้นก็แม่นไปเลย
แม่น
บ่ได้เลย
บ่ได้เลยช่างบ่ได้ซื้อหยัง
โอ้ ต่างเป็นแท้เนาะ
นั่นแหละยังว่าโอ้ยว่าทุกข์ให้ช้ำเนาะว่า
เลย
ลูกก็เป็นแบบนี้ว่าลูกผู้ใหญ่ก็เป็นแบบนี้ว่า
อืม
แต่ว่าลูกเป็นแหละ
จักจักคนลูกทางน่ะ มีจักคน
ลูกช่างนะ
เลย
มีสี่ บ่แม่นมาลูกกับเพิ่นดอกเพราะว่า
อ๋อ
คนแต่บ่มีลูกบ่มีผัวนะแล้วมาหาก็มาเอาได้ปีหนึง
อืม เลยเลย
กับช่างนี่นะ
อ๋อ
เป็นนานๆดอกแล้วลูกช่างกับเมียเก่าก็สี่เพิ่นก็ดิ
เลยเลย
แต่มาอยู่น้ำค่อยกับลูกค่อยได้ลูกผู้ก่อนน่ะก็สี่แต่บอก
อ๋อ
ชี้เลย
สี่เป็นแปด
<laughs> เป็นแปดคนเนี่ยเนาะ
เอาเป็นแปด
โอ้
โอ้ช่างนี่ก็เก่งนะอะไรฮอดช่องเมียนี่
แม่ แม่แล้ว
ได้ลูกเป็ด
ช่องเมียลูกเป็ดช่าง
เนาะ
แม่น
เออ แต่บอกง่ายๆมามาเอากับเจ้านี่ยังไม่ได้มีลูกบ่
ยัง
ต่างคนต่างกันในนั้นเนาะ
ยังบ่ทันฮอดปีเนาะ
ยังจะปี
ก็ เพิ่นก็ไปน้ำช้างแก้วเด้
อืม อ๋อโดยโดยโดย
แล้วก็ คือว่าแล้วคนแต่บ่มีชั่วใจชั่วนะ
อืม เนอะ เนอะ
อันนี้กับเมียช้างมากอืมอันนี้ก็
บ่มีไผชั่วหรอกคำเฮาฮู้ว่าโตเฮาชั่วเฮาก็ปรับปรุงตัว
เออนั่นแหละยังว่านะ
มัน มันบ่ยาก
โอ้ช่วยเลย
เอาเมียช้างอ่ะ
อ้าว
<laughs> อย่าได้ช่างอย่าได้เจ้ากับว่าปูนี่จะไปชกกัน
โยโยโย เอา
<laughs> เอฟซี เบิ่งนี่
มันจะมีเรื่องเลยเนาะ
ว่าอัน
ถ้าว่าชัวร์มันจะมีเรื่องเลยนี่
เอามันชั่วแล้วเนาะมัน
เนาะ
คนชามักเฮาเด้ค่ะได้ลูกแต่สี่ห้าคนเนาะ
อ๋อ
เออใช่ไหม
ยายจะเมียนี่กะลูกค่อยนี่กะผัวชามักคือ
อ๋อ ได้ได้ได้
ฮะ
กันนะ
ผู้ชูเพิ่นอธิบายเข้าใจแล้ว
เออได้ได้ได้
มาเข้าใจ
อันนี้ชานี่โอ้ยมันมาจากนี่สิว่าเนาะ
บ่ บ่มีปิดบังหยังนะอันนี้หันเว้าความจริงโลด
เออ เนาะ
ค่อยบ่ปิดบัง
เลย
ชานี่ก็คือว่าอะไรมันก็ว่าไปลายกับ มันเจ็บแล้วก็คือว่าเอาผู้ช่วยแทนคำเว้า
เอ๊ะ
เป็นผู้แทน
อ๋อ
คำเว้าเนี่ยมันมาจากในชัวอย่างนี้
ก็พอ
คำชั่วเหมือนว่า
เออเท่าอยู่เนาะบ่เวียงแม่นบอกฮักแต่ว่าพอได้มีคู่ปากคู่เว้าหั่นนะ
เลยเลยเลย เลยเลย
พอได้มาเก็บขี้ปูนให้ช่างเพิ่นเป็นกะ
แมนแมนแมน โอ้ยเฮาเฮ็ดทำนี่ก็ถือว่าโอเคเด้อนี่
แล้วเขาว่าว่าได้เมียก็คือว่ามีแต่ความชั่วหมด เอาตัวนี้บุมีไปแห้งมาซ้ำเติมแต่บ่แล้วที่ให้ที่ห้องไปแล้ว
อ๋อ เลย
โอ้คำคิดมานะ
อืม
คิดว่าแล้วนอนก็บ่รับแต่ละคืนหั่น
กินน้ำลูกก้อน
คิดนำลูกน้ำเต้าแต่บางคนมันว่าได้กินข้าวก็เนาะ
ลูกเรา
อ๋อ
บางคนก็จักว่าบ่ได้กินว่ารถมันก็ได้คิดคนเฮาเนาะ
คนบูจังเนาะมันคิดไปหมดแล้ว
คนบ่จักเออ
อืม
มันก็คิดไปหมดเนาะ
คือว่าลูกแล้วก็คือลูกค่อยก็โยกมันก็เป็นห่วงคือกันแล้วเนาะ
เลย แม่นน่ะแหละ อ่าบ่นั่นน่ะทำเรื่องลูกนี่ลูกเพิ่นก็คือลูกโตนะคำเฮาฮัก่เฮาแพงเฮาทำดีมี
แม นกะลูก
ลาแล้ว
หยังก็
ลูกลากกะก้อยกะแพงคือกันเป็นบุญกินกะเงินคำกะยืน
นะ เลย
อืมเป็นเมียอยู่ในกินกะให้
เลย
กะแพงหมดทั้งช่องก่อนน่ะบ่
ช่างอ่าปกติอยู่บ้านไหนช่างตะกี้น่ะ บ้านเดียวกันนี่บ่
เดียวกันเดียวกันนะ
อ๋อ
เดียวกันเลย
ยันว่ามาแต่ทางอื่น
บ่
อ๋อ
เมื่อก่อนก็
อ๋อแสดงว่าเห็นกันอยู่ตะกี้กันเนาะ
เห็น
หากบ่ทันหมู่บ่ช่างคือว่าแนวใด
แต่ว่าเห็นอยู่ต่างคนต่างมีครอบครัว
อ๋อบัดบัดตอนตอนที่พ่อกันนั่นบ่
แต่นานะ
ย่านว่าไปเด่นน่ะบ่ทันหมู่
บ่แล้วบ่ได้เล่นบ่ได้หยังได้ถามน้องดาวโลด
<laughs>
บอกแล้วแล้ว
อ๋อ
กับช่างนี่ถามโลดถามน้องดาว
เกิดก่อน แล้วแล้วแล้วเกิดก่อนเกิดน้ำลัง
อ๋อ
วันนั้นเลยน้ำลังเพิ่น
โดยโดยโดย
วันที่รูปแล้วนะ
อ่า อ่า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 มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้
มันก็ไม่ได้คิด ก็ไม่ได้
อ่าเนาะพี่
กับ
ว่า
น้องเนาะ
ช่างนี่หั่นบ่ถามน้องดาวก็ได้ว่าไปช่างแก่แล้วก็บ่ได้มีว่าไปลิ้นไป
อืม อืม
มีหยังนะ
หัว
อืม
ไม่ได้
อ่าอารมณ์นี่แหละ
ขึ้นมาไปกันได้แหละอยู่นำกัน
หากแต่งแต่งงานนะบ่นี่แต่งงานนะบ่นี่
ยังไหน
ยังอยู่บ่
บ่แต่งแล้วหาลูก
อ๋อ
แต่ได้บ่มี
<laughs> อ๋อ
หาลูกหาหลานเนาะมันบ่มีแน่นะ
อ๋อโดยโดยโดย
คำว่าบ่มีก็คือคือตาเห็นแล้วไปเฮ็ด
อ่าอ่าอ่า เป็นยังมีแต่อ่าเข้าใจเด้อบัดนี้
สาแก้วแล้วไปน้ำมันหน้าเพิ่น
เป็นกำลังใจให้อ่า
ไป
แล้ว
ทาง
น้ำมือสร้างเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็ตอนนั้นก็
โดยโดย อ่า
บ่มีเนาะ
โดย
บ่มีในใดรถก็รถจักรคันเดียวก็ผ่อนก็ยังบ่แล้วบ่เวียเอ้ย
อ่า โดยโดย อืม
บ่ได้ขี่น้ำมันเมืองเพิ่น
โดย
เที่ยว
คันว่า
โดย
แล้ว
ว่าไทยว่ายังรถจีน
อืม
อืม
ว่าไทยจีนได้
อ่าอ่า
บ่ได้ไปให้ไปนะ
โดยโดยโอเคอันเพราะว่าช่องนี้
บ่ได้ว่าว่า
มันนั่นบ่เวียงบ่ได้คอยถ่ายน้ำนี่จักเทื่อยันว่า เอฟ ซี เพิ่นบ่ฮู้
เออ
โดยเพราะว่าปกติบ่เวียงสิเอาอีกช่องหนึงถ่าย
แม่
อ่าเดี๋ยวจังบ่เวียงสิอ่าบัดให้ช่างพักผ่อนก่อนบ่เวียงสิถามอีกเทื่อนึง อ่ามีหยังจัง
โดย
คอยว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะอ่าคือว่าชวนไลน์นะ เอฟ ซี เพิ่นบ่ค่อยฮู้จักเด้ ในช่องนี้นะ
แม่
เพอปกติบ่เวียงเข้ามาบ่เวียงบ่ได้เอาช่องนี้ถ่ายเพราะโทรศัพท์ยังบันทึกคลิปอยู่
เออ
ก็เลยเอาเครื่องนี้ถ่ายมันก็เลยอยากมัวบ่ค่อยอยากแจ้งปานใด
แซ่บปานใดเนาะ
อ่ะ โดยโดย อ่าโอเคมีแต่ว่าให้สร้างเฮ็ดเวียกไปก่อนอ่ะ
เรื่องการพูด
จังไดก็ อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ว่าจุกูทุกคนมีแต่ว่าให้กำลังใจเพิ่นคลิปนี้ก็สิร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเพราะว่าโทรศัพท์บ่เวียงเครื่องนี้มันมันบ่อยากแจ้งเนาะมันอยากกับมันอยากเพ่แน่แหละพี่น้องคลิปนี้ก็สิร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายว่าเหตุผลที่ว่าช่างเพิ่นอ่า มาเฮ็ดเวียกเครื่องมือก็ย้อนแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบัดจุกูทุกคนเนาะ